วันนี้พี่แอมจะมาเล่นขายของนะคะทุกคน นี่ มาตั้งร้านกันก่อน นี่ไมโครเวฟ ตรงนี้ ไปเตาปิ้งย่าง มีปิ้งย่างด้วยนะ ใครอยากกินอะไรก็สั่งพี่แอมได้นะ
ว้าว
นี่ปิ้งย่าง มีปูอัดด้วย นี่ไข่นกกระทาเสียบไม้
พี่แอมครับพี่แอมพี่แอมอยู่ไหนครับ พี่แอมครับเล่นอะไรอยู่ครับ
พี่กำลังเล่นขายของอยู่ครับน้องโกมาพอดีเลยมาเล่นกับพี่หน่อยสิ
ไม่ครับน้องโก๊ะจะไปขี่รถเล่น
โอ้โหเล่นกับพี่หน่อยก็ไม่ได้
เรื่องขายของมันต้องเล่นกับเด็กผู้หญิง น้องโก๊ะเป็นเด็กผู้ชายน้องโก๊ะต้องเล่นรถไถ อืมวางลูบิกไว้ข้างหลังชึบ นี่ นี่
โอ้โหน้องโกมาเล่นกับพี่หน่อยก็ไม่ได้ ที่พี่ยังไปเล่นรถกับน้องโกเลย
เฮ้ยเอาคุณปู่ไปซิ่งดีกว่า เว้ยคุณปู่มีหน้ากากด้วย
ว้าว
ใส่ พูดไปแล้วคุณปู่ ชึบล้อแข็งล้อแข็งชึบรถคุณปู่ ชึบ ล้อแข็ง ล้อแข็งมากเลยทุกคนล้อแข็ง ชึบ เออคุณปู่มันจอดนานทุกคนรถสนิมมันขึ้นเลยมันทำให้เฟืองมันติดติดขัดขัดนะทุกคนเลยน้องโก้หยอดน้ำมันนี่ ไว้หลังรถ ไปต่อ น้องโก๊ะแอบใช้ตีนไถ เอาถีบก็แล้วเกิน เอาถอยหลัง เข้าบ้านกันเลย เข้าบ้านนี่ไม่มีแรงเลยต้องไถ ชุบ ไปแล้ว เอารถคุณปู่ไปซิ่งมา เมื่อกี้ไปปั่นรถคุณปู่มาเหนื่อยมากเลยทุกคนแถมปวดขาด้วย หิวอ่ะไปหาอะไรกินดีกว่าพี่แอมครับพี่แอมมีอะไรกินไหม
มีครับ นี่มีไก่ด้วยนะถ้าน้องโกะเหนื่อยนี่มีน้ำด้วย
อยากได้ของกินน่ะจริงๆอ่ะของจริงอ่ะ
อ๋ออยากได้แบบที่กินได้จริงๆใช่ไหม
ใช่
นี่พี่แอมจัดให้เล
โอ้โห
ย
น่าจะเผ็ดหน้าดูเลย
นี่เดี๋ยวพี่แอมเวฟก่อน เสร็จแล้ว นี่อ่ะน้องโกะ
โอ้ไหนช้อนน่ะไหนช้อน
ช้อนอืมเดี๋ยวหากันนะ
นี่ไง
กินเลย คนก่อนกินนะน้องโกะ
ครับ
กินคำใหญ่ๆเลยนะ
โอเค นี่
นี่กินเลยกินเลยกินเลย เป็นไง
อ๋อ เผ็ด
หู อ๋อไม่นะไฟไหม้ร้านพี่หมดแล้วโอ้ยเอาน้ำไปกินก่อน
น้ำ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 
โอ้ยไม่นะไฟไหม้ร้านหมดแล้ว
เดี๋ยวน้องโก้เอารถดับเพลิงมาดับให้
โอเครีบไปรีบมา
รถดับเพลิงอยู่ไหนรถดับเพลิงอ๋ออยู่นี่ไงคันนี้มีน้ำไหมไม่มีคันนี้ล่ะ ไม่มี อ๋อสั่งใหม่ดีกว่า ชิบ อุ้ย เอาคันนี้ตึ้ง รอแป๊บ นั่งรถไถรอ อ้อมาแล้ว ว้าวนี่เอาเข้าบ้านกัน ชึบ นี่ อ่า มีคู่มือด้วย เดี๋ยวติดไป นี่เราแกะเสร็จแล้วนะทุกคน นี่ เรามาดูหัวรถกันก่อน นี่ หน้าตาของหน้ารถคันนี้ก็จะเป็นรถรุ่นเบนซ์นะทุกคน นี่เยี่ยมแล้วก็จะมีกระจกพลาสติกนะ นี่ เรามาอยู่ด้านข้างกันบ้าง นี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มีที่เปิดประตู นี่ แล้วก็จะมีที่ใส่น้ำ นี่ มาดูอีกข้างกัน ชึบ อีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ มีควันด้วย เอ้ย มีท่อ เมื่อกี้น้องโกเรียกเป็นควัน แล้วก็มีล้อ นี่ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของที่ฉีดน้ำนะ นี่รีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ แล้วก็ต้องเตรียมน้ำมาด้วยนะทุกคน เพราะว่ารถคันนี้ต้องเล่นกับน้ำ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันเลย นี่ เติมน้ำ ชึบ มาลองเล่นกันทุกคน นี่ ถ้าจะสตาร์ท ถ้าจะสตาร์ทกดตรงนี้นะทุกคน นี่ มาบีบแตรสามช่าเล่นกัน นี่ เสียงหวอก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ถ้าจะกดเสียงหวอกดตรงนี้ นี่ นี่ทุกคน มันฉีดน้ำได้ด้วยนะ นี่ อย่างแรงเลยทุกคน นี่ โคตรแรงเลย นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ ยกขึ้น ยกขึ้น นี่อันนี้สวิง นี่ มีผู้อันนี้ด้วย เอิมเขาเรียกว่าผู้ อะไรวะ ลืมละ
ควบคุม
ใช่ผู้ควบคุม ไปขี่เล่นกัน โอ้ ต้นร่วงหมดเลย
Okay.
ไปเลย ปืนกล นี่ปืนกล นี่ ปืนกล ดูสิ ฉีดมาถึงนี่เลย ฉีดเข้าไปทะลุเข้าไปในนี้ อ้าวโก๊ะไปดับรถทำไมเนี่ย มาฉีดไก่กันทุกคน ไป อ้าวไม่ถึง ชึบ เหมือนเสียงปืนเลยทุกคนเนี่ย น่ะ ต้นอะไรไม่รู้ฉีดด้วยดีกว่า เฮ้ยลืมดับไฟให้พี่แอมเดี๋ยวไปดับไฟให้พี่แอมก่อนนะ โอเคไปกันเลย มาแล้วครับพี่แอมรถดับเพลิงมาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหน้องโก๊ะไปไหนมาเนี่ยกว่าจะมาได้ร้านพี่พังหมดแล้วเนี่ยดูสิไฟดับหมดแล้วเนี่ยโอ้โห
น้องโก้ลืมครับน้องโก้เหรอรถใหม่มอเตอร์เร่งอยู่
ถ้าพี่รอน้องโก๊ะพี่คงเป็นถ่านไปแล้วมั้งดีนะพี่ดับไฟเองได้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าทุกคนชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ก๊อปปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย